สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มาเจอกันอยู่ตรงบนปล่องเลยนะครับ ใกล้ปล่องภูเขาไฟนะครับ ก็อยู่ประมาณถ้ำแมลงหรือเปล่าตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าฉลองครบรอบ สาม ปีสำหรับเซิร์ฟ ARK T ศูนย์ เจ็ด TH วันที่ สาม นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าจะจัดกิจกรรมวันสุดท้ายแล้วนะครับ จะเอากล่องขวัญไปซ่อนให้น้องๆพี่ในเซิร์ฟไปหากันนะครับ ก็สองวันก็มีผู้โชคดีหาเจอไปสองกล่องแล้วนะครับ วันนี้ก็กล่องที่สามนะครับ ก็จะคนที่หาตู้จดหมายตัวนี้เจอนะครับ ก็จะรับกล่องของขวัญไปเลยนะครับ สองร้อยเก้าสิบแปด กล่องนะครับ ที่จริงมันก็สล็อตมันอยู่ใส่ได้ที่ สามร้อยนะ มันใส่ไม่ได้ครับ ยัดไม่เข้าแล้วนี่นะครับ ก็ใส่ได้ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด กล่องนะครับ ในกล่องก็แต่ละกล่องก็จะบอกนะครับ ของในกล่องของขวัญว่าได้อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ กล่องเล็กนะครับ ก็จะได้พวกบูปินของพรีเมียมต่างๆนะครับ ลองไปเลื่อนดูได้ว่าแต่ละกล่องมันแจกอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับก็ สิบแอมป์ ยี่สิบแอมป์ แล้วก็กล่องใหญ่สุดนะครับ ห้าสิบแอมป์นะครับ ก็จะได้ของดีที่สุดนะครับ นี่ครับก็จะได้มงกุฎด้วยนะครับ กล่อง ห้าสิบแอมป์ เดี๋ยวพี่ก็จะไปซ่อนนะครับ ก็หลังจากที่เห็นคลิปที่ลงใน YouTube ก็คือกิจกรรมแบบเริ่มแล้วนะครับ ก็จะเอาไปซ่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีน้องๆชื่ออะไรแฮปปี้นะครับ ก็เห็นมาคอมเมนต์ในกลุ่มหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลยให้กลับเข้ามาเล่นนะครับ สงสัยวันนี้น่าจะไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ พี่ก็จะเอากล่องตัวนี้ไปซ่อนนะครับ ใครหาเจอเป็นคนแรกก็รับของขวัญไปเลยนะครับ ก็น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟพี่ก็ทักลิงก์ Messenger มาพูดคุยกันนะครับ ตอนนี้ทางเซิร์ฟพี่ก็เขาเรียกว่าเวลาเข้าเล่นต้อง donate หนึ่งแพ็คนะครับ เริ่มต้นที่แพ็คที่ ห้าสิบ บาทนะ มีทั้งหมด สี่ แพ็คนะครับ ก็ตามที่พี่ทำคลิปโปรโมทไว้นะครับ ก็สนใจเข้ามาเล่นด้วยกันก็ลองทักมาพูดคุยกันว่าจะเข้าเล่นหรือเปล่านะครับ ก็เซิร์ฟก็เป็นแนว พี วี อี นะครับ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมให้เล่นทุกวันเสาร์นะครับ แล้วก็กิจกรรมพิเศษก็จะมีช่วงแบบเขาเรียกว่า ช่วงครบรอบหรือว่าช่วงแบบ วันหยุดพิเศษอะไรต่างๆ ก็จะมีกิจกรรมพิเศษให้เล่นนะครับ แต่กิจกรรมประจำก็จะมีทุกวันเสาร์อยู่แล้วนะครับ การเอาสัตว์เอาอะไรมาแข่งกันนะครับ ก็อยากเข้าเล่นก็ ทัก Facebook มาได้นะครับ ลิงก์ Facebook ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีพวกลิงก์กลุ่ม ลิงก์ Facebook ลิงก์เพจนะครับ ก็จะมี หลายหลายลิงก์อยู่นะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์ก็เป็น ตอนนี้ก็รองรับคนได้ประมาณ สามสิบหก คนนะครับ ก็จะปรับขึ้นลงตามคนที่เขาเล่นเยอะน้อยนะครับ ช่วงนี้คน เล่นน้อยพี่ก็จะปรับลง ช่วงนี้คนเล่นเยอะพี่ก็จะปรับขึ้นให้นะครับ เดี๋ยวช่วงปิดเทอมน่าจะต้องได้เพิ่มสล็อตนะ เพราะคน เริ่มกลับมาเล่นกันเยอะแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ามาทำคลิป เขาเรียกว่ากิจกรรมฉลองครบรอบ สาม ปีสำหรับเซิร์ฟ ARK T007 TH นะครับ ก็ครบ สาม ปีแล้วนะครับ ที่จริงมันก็ครบรอบ สาม ปีตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะครับ ตั้งแต่ที่ลงคลิปโปรโมทพี่ลองเลื่อนไปดูนะมัน สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ อันนี้มันก็เลยมาจะ สิ้นเดือนแล้วนะครับ ก็เลยแบบ มาจัดซะหน่อยนะครับ ก็ กล่องนี้พี่ก็จะเอาไปซ่อนนะครับว่าจุดซ่อนอยู่ตรงไหน เดี๋ยวพี่ก็จะไปโพสต์ในกลุ่มนะครับ ว่า ให้น้องๆในกลุ่มไปหากันนะครับ คนที่เล่นในเซิร์ฟนะครับ ก็วันนี้น่าจะลงช่วงบ่ายๆนะครับ ก็ให้น้องๆที่โรงเรียนยังไม่หยุดก็เราจะได้มาหากันนะครับ ก็น้องๆที่คนที่โรงเรียนหยุดก็เข้ามาเล่นเซิร์ฟรอไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้พี่ยังไม่ไปซ่อนนะครับ จะซ่อนหลังจากนู่นนะช่วงบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะมีคนเจอก่อนนะครับ เอาละครับ วันนี้พี่ก็มาเขาเรียกว่าทำคลิปเกี่ยวกับเปิดการ ทำกิจกรรมฉลองครบรอบ สาม ปีสำหรับเซิร์ฟ ARK T007 TH นะครับ ก็สนใจเข้ามาเล่นก็ ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ในเซิร์ฟก็มีของ donate ต่างๆนะครับ สนใจ donate สนับสนุนค่าเซิร์ฟก็ทักมาคุยกันได้นะครับ ของ donate ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ทำรูปลงเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้มีก็เกือบร้อยยี่สิบกว่ารูปแล้วมั้งครับ รูปที่พี่มาทำลงนะครับ นี่นะครับก็เป็นกล่องของขวัญนะครับ สนใจมาเล่นก็ ทัก ลิงก์ Messenger มาเข้าเล่นด้วยกันได้นะครับ แล้วนะครับวันนี้พี่ก็มาทำคลิปสั้นๆสำหรับเปิดกิจกรรมสำหรับการหาตู้จดหมายนะครับ ในตู้จดหมายก็จะมีกล่องของขวัญอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบแปด กล่องแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็จะรับการแจ้งเตือนก่อนใครๆนะครับ แค่การติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ก็เป็นการสนับสนุนช่องพี่อย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ มาทำคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ